ลงลิ้นตรงไหนผู้ชายหลง
สนับสนุนโดย Passion Plus เพิ่ม Passion ให้ชีวิตคู่
สวัสดีครับ trainervic นะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ กลับมาเจอกับผมอีกครั้ง แน่นอนว่าต้องมีเรื่องราวเซ็กซี่เสียวๆสยิวสยิวมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมมี สอง จุดนะฮะสองจุดพิเศษของผู้ชายที่ผมคิดว่าสาวๆควรจะรู้เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่คุณทำรักให้เขาโดยเฉพาะเวลาที่ใช้ปากเนี่ยนะฮะตรงไหนบ้างที่โดนแล้วผู้ชายจะสะดุ้งตรงไหนบ้างที่โดนแล้วผู้ชายจะเคลิ้มจะเสียวจะติดใจในรสสัมผัสของลิ้นคุณเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่านะครับจุดพิเศษหรือเคล็ดลับสุดพิเศษของการใช้ปากเนี่ยสาวๆต้องฝึกใช้ลิ้นให้เก่งลิ้นของคุณเนี่ยเวลาแลบออกมาเงี้ยแอะแอะอย่างเงี้ยนะฮะต้องฝึกกระดกลิ้นนะฮะกระดกช้าๆละเลียดละเลียดกับกระดกเร็วๆๆๆๆๆๆๆเหมือนเรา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 อย่างเงี้ยนะฮะคุณต้องทำให้ได้ทั้งลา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 แล้วก็ละเมียดละเมียดละเมียดนะฮะไอ้เวลาที่ทำลิ้นละเมียดละเมียดเนี่ยให้คิดถึงเวลาที่คุณทานไอศครีมเวลาที่คุณเลียกินไอศครีมเนี่ยเลียยังไงนะฮะเช่นเดียวกันถ้าคุณใช้ลิ้นกับน้องเคของแฟนคุณเนี่ยให้ใช้สัมผัสนั้นเลยจุดที่ผู้ชายจะเสียวที่สุดคือบริเวณส่วนหัวของน้องเคนะฮะสมมตินิ้วโป้งผมคือน้องเคแฟนคุณนะครับหัวหัวเนี่ยฮะส่วนหัวทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาทศูนย์รวมของความรู้สึกเมื่อเวลาผู้ชายมีอารมณ์แข็งตัวเต็มที่ตรงส่วนหัวน้องเคมันจะเปล่งเต็มที่แล้วพอสาวๆเอาลิ้นไปเลียจังหวะที่คุณเลียละเมียดเหมือนคุณกินไอติมรสชาติที่ชอบละเมียดละไมละเมียดละไมเลียช้าๆนะฮะผู้ชายจะรู้สึกเสียวซ่านแล้วมีอารมณ์ทางเพศมากกว่าเดิมน้องเคเขาก็จะแข็งตัวมากกว่าเดิมในขณะเดียวกันที่มีคนบอกรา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  รอเรือกระดกลิ้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณกระดกลิ้นรัวๆบริเวณส่วนหัวมันก็จะเกิดความเสียวแบบเสียวสะดุ้งเสียวจักจี้นะฮะเคล็ดลับทั้งสองอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเลียละเมียดละเมียดเหมือนกินไอติมกับกระดกลิ้นลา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 เนี่ยนะฮะผมมีสอนอย่างละเอียดเลยว่าคุณควรจะเลียโดนตรงจุดไหนบ้างนอกจากส่วนหัวแล้วมีตรงไหนอีกที่น่าเลียที่จะทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์เวลาคุณใช้ปากนะฮะในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะคอร์สนี้จะมีเจ็ดบทเรียนแน่นๆผมบอกว่าแน่นๆเพราะอะไรเพราะผมอัดเทคนิคอัดความรู้อัดประสบการณ์ชีวิตที่เคยถูกกระทำและเคยเก็บเกี่ยวมาเนี่ยนะฮะมาฝากสาวๆสอนอย่างละเอียดอธิบายชัดเจนคุณฟังแล้วคุณจะตื่นรู้เลยจะกระจ่างแจ้งคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการใช้ปากทำรักให้แฟนขึ้นมาทันทีนะฮะอ่ะจุดที่หนึ่งผ่านไปส่วนหัวของน้องเคจุดที่สองนะฮะอันนี้ไว้เวลาหยอกเย้าเวลาที่คุณอยากจะแหย่เขาอยากจะทำให้เขาเสียวด้วยความเพลิดเพลินนะครับมันคือส่วนใต้ของน้องไข่ให้เวลาผู้ชายนั่งอยู่หรือนอนอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยให้คุณจับน้องไข่ของเขาเนี่ยยกขึ้นและใต้น้องไข่เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเส้นแนวลางๆเนี่ยเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นฝีเย็บแล้วเวลาสาวๆลงลิ้นลงไปบริเวณเส้นฝีเย็บเนี่ยให้ค่อยค่อยๆเลียเนิบๆสลับกับการเป่าลมหายใจเบาๆไปตรงบริเวณเนื้ออ่อนๆส่วนนั้นนะครับตั้งแต่ใต้น้องไข่ไปจนถึงรูก้นผู้ชายเนี่ยบริเวณเนี่ยมันจะอ่อนไหวนะฮะมันจะเซนซิทีฟ มันจะไวต่อความรู้สึก ดังนั้นเวลาสาวๆละเมียดเลียเลียเลียหรือเป่าลมเบาๆเนี่ยก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกสยิวตื่นตัวและเกิดความตื่นเต้นมากกว่าเดิม ทั้งหมดนี้นะฮะสองจุดนี้รวมไปถึงเคล็ดลับอื่นๆอีกมากมายนะฮะอย่างที่บอกว่าผมสอนเอาไว้แน่นๆ ในคอร์สออนไลน์ชื่อว่า Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะตอนนี้เป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษ ราคาถูกกว่าปกติแน่นอน ถ้าใครอยากเรียนอยากเป็นผู้หญิงที่แบบผู้ชายติดใจหลงไหลไปไหนไม่รอดด้วยฝีมือและฝีปากนะครับทักผมมาที่ ไลน์ แอท trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลย บอกว่าอยากเรียนคอร์ส Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีโปรโมชั่นให้คุณเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากพูดคุยปรึกษาความรู้เรื่องบนเตียงเรื่องเพศสัมพันธ์ปัญหาดราม่าชีวิตรักอะไรก็ตามนะฮะผมมีกลุ่มลับที่มีเฉพาะผู้หญิงชื่อกลุ่มว่า Secret Room Plus นะฮะมีค่าธรรมเนียมในการเข้ากลุ่ม สองร้อย บาท สนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท trainervic เช่นเดียวกัน อยากถามผมก็ทัก ไลน์มาคุย หรืออยากปรึกษาผู้หญิงด้วยกันก็เข้าไปในกลุ่ม Secret Room Plus นะฮะสองช่องทางให้สาวๆได้ระบายความทุกข์เสริมเพิ่มเติมความสุขให้ชีวิตตัวเองนะครับ อย่าลืมทักมานะครับ แล้วเจอกันครับ